มันไม่น่าจะเป็นโรคที่อยู่ในในธรรมชาตินะบางบางโรคอะอย่าง อย่างอหิวานี่เขาว่าจีนเทา จีนเทาเป็นคนเอาเข้าไปนะ มันก็ไม่แน่ใจว่าจะจริงหรือเท็จขนาดไหน เขาบอกว่าจีนเทาทำให้อะไรนะทำให้ฝั่งนู้นเป็นเป็นเหมือนกับ โรงขยะใหญ่ นะ โรงขยะใหญ่เขาบอกว่ามีคนพม่าบางคนนะเขาต้องข้ามมานอนฝั่งไทย เขาบอกเขาไม่กล้านอนในฝั่งพม่าทำงานในฝั่งพม่าแต่กลับมานอนฝั่งไทย มันน่าคิดนะ ว่าบ้านเราเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นที่แหล่งรวมนะผู้คนได้ดีที่สุด และน่าจะเป็นที่ที่เรียกว่าปลอดภัยที่สุดยิ่งกว่าบ้านตัวเองนะเอาเข้ามากัน เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นจัดมา หมูเด้ง หัวใจส้ม นะเลือกเอาจัดมาแล้วกันนะถ้าใครจะถามอะไรนะ นะ มีมีคนถามผมว่าแล้วปีหน้าเศรษฐกิจจะตกขนาดไหน มันบอกได้ว่าผมบอกได้ว่าเศรษฐกิจน่าจะตกมากนะเพราะว่ากลับมาคราวเนี้ยก็ไม่รู้ว่าโรงงานจะเหลือเปิดอีกสักกี่โรงงานนะถ้ากลับมานะจากปีใหม่นะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีคนมีคนได้ทำงานครบหรือเปล่าหรือว่ายังไงเพราะว่า เดี๋ยวนี้คนอายุสามสิบสี่สิบขึ้นเขาก็ออกจากงานกันหมดแล้ว นี่เรื่องจริงนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาต้องการเปลี่ยนคนรุ่นเข้ามาใหม่ๆแต่รุ่น Gen Z น่ะหรือ Gen ใหม่ล่าสุดของเราอ่ะ คนบริษัทต่างๆก็เริ่มไม่ค่อยยอมรับนะเพราะว่ามีความหัวแข็งมีความเชื่อในตัวเองสูง นี่พูดไปตามหลักที่มันที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนะ มันก็มีความรู้สึกว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่มีความรู้ก็จริงแต่สุดท้ายแล้วถ้าบริษัทไม่ยอมรับหรือว่าคนไม่ยอมรับในอีกเจนหนึ่งมากเกินไปอ่ะมันก็ไม่สามารถทำงานได้ก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าคนเขาไม่ยอมรับไม่ยอมรับเพราะอะไรหนึ่งหัวดื้อหัวแข็งสอง มีคิดว่ามีความเป็นประชาธิปไตยในตัวสูงเกินไปในที่นี้ความเป็นประชาธิปไตยมันก็ส่วนประชาธิปไตยแต่ระบบงานมันก็ต้องฟังกันนะ มันไม่ใช่ว่าจะมาฟังแบบว่า จะไม่ฟังก็ได้หรือจะฟังก็ได้อันนั้นมันมันน่าจะเป็นเรื่องของเฉพาะคนมากกว่านะ อ้าวเข้ามากันถ้าไม่มีใครถามอะไรอีกสักพักนึงผมไปนะอืมนะ ก็อย่างที่เล่าอ่ะมานั่งคุยกันตรงเนี้ยนะมันหลายวันนะผมก็บอกแล้วว่า ปีแห่งอาวุธชีวภาพและนอสตราดามุสนะ นะนอสตราดามุสกับอ่าบาบาวันก้าก็พูดไว้ตรงกันว่า จะเกิดภัยมหาสงครามใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า มันก็น่าคิดนะ มันน่าคิดว่าหนึ่งข้าวยากหมากแพงสองอาหารแพงนะสาม เอ่อพลังงานเนี่ยมันก็แพง นะต่อไปมันก็คงอยู่กันยากอ่ะเพราะว่าอะไรอะไรมันแพงหมด แล้วก็ไปดูของกินนะเดี๋ยวนี้ของกินราคาแพงขึ้นเยอะนะ มันมันมีความรู้สึกขึ้นมาว่าทำไมมันแพงมันเหมือนกับ